อ้าว ก่อนอื่นก็กล่าวคำสวัสดีนะครับผม อ่ะมาหามิม นะครับ ก็บ่ายโมงกว่า มากับเจ้าตัวเล็กนี่
สวัสดีครับ
อืม ชุดเก่าเจอแล้วรังบอกควายเลย
ชุดครับ เพราะขี้เกียจเปลี่ยนครับ
<laughs> ไอตัวเล็กบอกรังบอกควายเลยแงะไปเห็น กำลังออกเยี่ยวพอดีอ๋อใหญ่จริงๆครับผม
หลังใหญ่นะ
แม่มาคลิปก่อนนะครับ ไปฟุกมาไปคนเดียว โอ้โหใหญ่ๆหัวน้ำสวยๆเลย
โอ้โห
นะครับ
ข่าวบู
ขาวโบ๊ะเลยไง
น่าดูให้ลุงช่าง
เออเออ
ดู
โอ้โหสวยครับผม
พ่อตี
อ่ะเดี๋ยวตีออกมาดูครับผม
เดี๋ยวผมตีให้ดูเลย
น้ำ
น้ำดูดไหนอะ
อันนี้อันนี้มันแหว่งหน่อยโดนไม้ทาบแต่มันแหว่งนานแล้วโอ้โห
มันดูดน่ะ
มันไม่ได้ดูดดูหัวน้ำดิ ไหน ในหลอดนะนะมีไหมเอา เออ ปิดตาสวยไปครับผมหาไม้
ครับ
แหลมไหม
ทำ
ฮะ
แรม
แหลม <laughs> ไป
ตรงนี้นะ
ขี่รถมองมาเรื่อยๆจะตัวเล็กแงะไม่เห็นอีกอยู่ในพุ่มนี่ยังเห็นน่ะ รังไม่ใหญ่ นู่น
ฝันดิบเลยครับ
รัง อ่าไหนวะน่ะมิม
เดี๋ยวค่อยดูตอนตีเสร็จดีกว่า
อ่าเนี่ยเหลืองๆเนี่ย เนี่ยครับผมมิมเหลืองๆเนี่ยที่เปิดรังเนี่ยครับผม ไปเดี๋ยวไปเอาลงมาดูดีกว่าไปครับ
ไว้แล้วกาตะกร้านะ
อ่ะ ฟันลงมาแล้วฟันดิบด้วยนะครับผม โอ้น้ำใหญ่รังเล็กก็จริงแต่หัวน้ำเป้งเลย
ฝั่งนี้ไม่ค่อยมีแต่ฝั่งนี้เยอะมาก
อ่ะ มันจะเยอะยังไงฝั่งนี้มันแบนอะ
อืม
ฝั่งนี้มันต้องเยอะกว่า เถียงผมแล้วครับผมอ่ะไปครับผมหาต่อ เก๊กหล่อเก๊กหล่อ ย้ายข้ามฝั่งมาฝั่งนี้ ที่แรกหาฝั่งนู้นกันอยู่นะครับได้ไปสองรัง แล้วก็เดินหากันแต่ยังไม่ได้ตีเจอไว้สองรังแล้ว รังใหญ่นะครับผมสองรังเลยเจ้าตัวเล็กเจอรังผมเจอรัง ของผมอยู่ข้างล่างเลย อยู่อยู่ใต้โคน ของเจ้าตัวเล็กจะสูงกว่าผมหน่อยแค่หัว นะครับ
ไปเช็คเลยก็ไปเช็ค
อ่าให้ถึงมิมก่อนเดี๋ยวพ่อเอาให้ไป
เอาเลย
อือหือ
ลูกอยากเตะ
อือหือลูกอยากตี <laughs> เริ่มโตเยอะแล้วเจ้าตัวเล็กเนี่ย
สองลังเลย
ต่อไปจะเก่งขึ้นเยอะ
ไม่เก่งหรอก
นะครับผมแต่คาตีผึ้งเป็นสงสัย หาเองแล้วคงไม่บอกพ่อว่าเจอผึ้งเนี่ย <laughs> อย่าไปจดเดี๋ยวไหม้ป่าลูก
บอกพ่อ บอกพ่อบอกว่าเจอมิ้มลัง
หลบรถหน่อยนะรถมา ก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม สับตะไคร้นะครับ <laughs> ที่พูดหยุดนี่ไม่ใช่อะไรมองดูมิม นะครับ แล้วก็กดแชร์นะครับผม ไปเดี๋ยวไปดูมิมสองลังกัน ก็เจอมิมก็ดีใจ กันเป็นธรรมดาเนาะครับผม ทำไมได้ไปนี่นาสีด <laughs> มันเป็นอย่างนั้น เนาะ <coughs>
เออมิมแล้ว
อ่ะเลยมิมแล้วขนาดเจอไว้ยังเลยมิมอ่ะ
ไม่ใช่ฮะเลยแล้ว
นี่ นี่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 อยู่นี่นี่เนี่ยครับผมอยู่ก็ถนนเลยอยู่ใกล้ ติดถนนเลยนะครับผมเนี่ย อ่านี่อันนี้ของเจ้าตัวเล็กเขาเจอเนี่ยดำๆเนี่ยครับผม ไปลุยเดี๋ยวพ่อ ถ่ายให้ <coughs> เป่าควันใส่ก่อนนะลูก มันไกลไปยังลูก ตีถึงเปล่าครับไม่ถึงเดี๋ยวพ่อตีเองมา
ถึงครับ
เราไปตีลังต่ำเปล่า <coughs> อุ้ยโอ้โหหนาม ร้องอุ้ยเลยแทงนิ้วโป้ อุ้ยสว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 ย
อีรูดเยอะนะ
สวยครับ นี่ แหลมเลย หนูให้พ่อพ่อตีมาเดี๋ยวหนูไปตีลังเตี้ย อ่ะเดี๋ยวผมขอตีเองลังนี้
เดี๋ยวผมถ่ายให้
ลูกเอาไม่ถึงเออ ไม่ต้องถ่ายมาข้างหน้านะไม่รอ <laughs>
นี่ งำเงือกนะฮะ
อะไรนำเงือก
ก็บอกว่างำเงือก
ไม่แก่ อือหื
เออ
อแก่เจอตรงไหนแล้ว พอแง่งำเงือกอะ
ใช่
<laughs>
สั่นหน่อย
สั่นหน่อย
พอกินมากาแฟมา
อ๋อกินกาแฟอะไรอะ
กินกระดีดอะไร
ดีดเลย โอ้ย หนามเอ้ยต้นอะไรมีหนามเนี่ย ไม่ใช่ต้นกระถินแล้วเนี่ยมันมีหนาม
มันมีต้นแบบใหม่รุ่นใหม่
เป่าควันใส่หน่อย
เอ๊ะซูมให้ดูเลย
สวยสวยสวย สวยมาก
คุณลุงเนาะ นี่เจ้าเอ้ย
ใจเย็นมันมีหนามหนู
ครับ
โอ้โหแล้วก็แข็งด้วยสิ
โอ้ เขาจะกลับแต่แล้วครับ
หนามยาวลิบเลยอะ
สต็อปไม่อยากสต็อป
ตอบไหม
ยัง
โอ้โห
อุ้ย
แข็ง หนูตัดขาดด้วยเนี่ย แต่พ่อยังไม่อยากจะขาดเลย
เฮ้ยอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหัวน้าจะเด้งเอ้ยข้างล่างข้างล่างแกตัดลงมันก็แทงปูดเลยนะ
อะไร
อีรูดอะ เอาละไปแทงละ
โอ้โหมันไม้อะไรมันแข็งจัง เอาเขย่านะ
อย่าลองทำงี้
โอ้โห แหลม
ครับพี่น้องไง
ดูหัวน้ำเนี่ยใส่แนวเลยไป ไปเอาลังต่อไป ไปต่อคลิปไป นี่ผมตีมาแล้วหลัง อันนี้หัวน้ำนะที่เห็นเนี่ยโน่นเดี๋ยวดูไอ้ตัวเล็กตีอยู่อยู่ข้างล่าง เอาเป่าควันใส่นู่น สวยงามเลยครับผม
พี่ขาว
นู่นครับผม อ่าเนี่ยครับผม เนี่ยถ้าถึงหน้ามิมหน้าผึ้งก็จะได้ดูคลิปกันตลอดนะครับก็ทำคลิปให้ชมตลอด โอ้ยหัวน้ำสวยมากเลยครับผมนู่น โอ้โห เหลืองๆนั่นน้ำนะครับผมเนี่ย ซูมให้ใกล้ๆเลยเนี่ยน้ำ สวยครับผม โอ้โห สุดยอดครับผม อ่าจำไว้นะครับผมแหล่งไหนที่ไปหามิมกันมานะครับถ้ามีมิมตัวผู้รังเล็กๆหรือรังประมาณ อ่าฝ่ามือที่เป็นรังตัวผู้นะครับผมที่หัวน้ำใหญ่ๆอ่ะนั่นแหละมิมเขตนั้นจะลงแล้วนะครับ
ฝ่ามือ
ประสบการณ์ผมเคยหามาเป็นแบบนั้นนะครับผม อ่ะส่วนตัวนี้เป็นผีเสื้อกะโหลกที่รอกินน้ำหวานมิมนะครับผม นี่ เป็นผีเสื้อกะโหลก
เอาไป
นะครับ อ้าวไม่ยังไม่ได้ตัดเลย
ตัดแล้ว
ชั่วโมงกว่าแล้ว <laughs> อ่ะตีรังนี้เสร็จก็คงจะจบคลิปนะครับผม เจ้าตัวเล็กตี นะครับ แล้วเดี๋ยวก็กลับบ้านนะครับเพราะว่าเจ้าตัวเล็กจะไปแห่สิงโตอีก ห้าโมงก็ต้องไปแห่สิงโตนะครับผม ก็จะเอามิเอา
เดี๋ยวถ่ายตอนให้หนูแห่เลย
เดี๋ยวเอามิมไปเก็บบ้านแล้วก็ พาเจ้าตัวเล็กไปแห่สิงโตต่อนะครับ
เปลี่ยนเสื้อผ้าคนดิ อืม
น้ำใหญ่ครับผมเจ้าตัวเล็กบอกปวดแขน ตัดสักทีดิไม่ต้องกลัวแล้วเขย่าเลยเขย่าแล้วก็ตัดเลยไม่ไหวมันมีหนามไอ้ต้นวันนี้มันมีหนามเออเขย่าไปเลยเออหลังสวยครับผม <laughs> ตัวเพียบเลย มิมหน้านี้ไม่ต้องไปกลัวนะครับผมไม่ค่อยดุ ไม่เหมือน
คมแข็งเป๊กอะ
หน้าฝน นะครับ ใครจะดูอีกทีจะเข้าเดือนห้านะครับผมสิ้นใกล้ๆสิ้นเดือนสี่เข้าเดือนห้านะครับผมช่วงนั้นจะดุหน่อย นะครับพอค่าฝนลง ที่ว่าฝนใหม่ฟ้าใหม่ครับนั่นน่ะดุแน่นอนครับผม
พอจับคอนี่ แข็งมากคอนะ
อ่ะออกมาแล้วไหนให้ท่านผู้ชมดูดิโอ้โหดูหัวน้ำครับผมสุดยอดสวยไหนดูรัง รังสวยไหมโอ้โหรังเขาจะได้ แน่สวยครับผม อ่ะไปครับผมคลิปนี้ขอจบแค่นี้ครับ ก็เดี๋ยวรอชมอีกคลิปหน้าต่อไปค่ะเจอมิมเจอผึ้งนะครับผม
ถ่ายตอนหนูเล่นสิงโตเลย
ก็เดี๋ยวก็ออกหาตลอดนะครับผมไปครับสวัสดีครับไปหนู
สวัสดีครับ
นี่มองด้วยมองด้วย
โอ้ยกี่รู้แต่
มองกล้องด้วยอ้าว
สวัสดีครับ
ไหวมือเดียว ไปครับผม